ลักษณะนิสัยของคนเกิดวันอาทิตย์ ผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์ อุปนิสัยมักเป็นคนที่มีมาดและท่าทางเงียบลึกขรึมและน่ากลัวในบางครั้งเพราะคนรอบข้าง ไม่สามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้ นิสัยโดยส่วนตัวเป็นคนที่เลือดร้อนและสู้อย่างยิบตาเมื่อถูกรังแก มักจะชอบอยู่โดดเดี่ยวในบางเวลา และเงียบลึกซึ้งอย่างน่าเกรงกลัวไม่ชอบเจรจาเพ้อเจ้อ มักพูดจาด้วย เรื่องมีสาระและเหตุผลเป็นคนที่ฉลาดแต่ขาดเฉลียวบางครั้งจึงมักเลิ่นเล่อและผิดพลาดอยู่เรื่อยๆ เก็บความลับได้ดีเยี่ยมขี้ใจน้อยแต่ไม่แสดงออกด้วยท่าทาง ต้องอ่านจากดวงตาและแววตาจึงล่วงรู้ ทะเยอทะยานและดิ้นรนอยากก้าวหน้าด้วยความสามารถที่มีคนส่งเสริม เมื่อเล็กต้องเดินทางหรือโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือที่ศึกษาเล่าเรียนอยู่เนืองนิด การงาน งานทางด้านศิลปะหรือการก่อสร้างเป็นงานที่เหมาะสมอย่างเด่นชัดของหนุ่มวันนี้ เป็นคนที่ลี้ลับและชอบงานที่เป็นผู้ดูแลโครงการมากกว่า อยู่ภายใต้อำนาจของผู้อื่นรักงานอิสระ จึงเหมาะสมที่จะเป็นพ่อค้านักธุรกิจที่รุ่งเรืองมากกว่าเป็นข้าราชการ หากเป็นข้าราชการต้องเป็น คนที่โยกย้ายบ่อยๆแก้เคล็ดไว้จึงจะดีหนุ่มวันนี้มักมีดวงบริวารจงรักภักดีอย่างเยี่ยมเลยทีเดียว ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดจึงมักมีม้าอาสาช่วยเหลือเป็นอย่างดีเสมอ นักกฎหมายหรือนักคิดหากมี การค้าเข้าส่งเสริมบ้างจะดีมาก ความรักผู้ชายวันนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะคร่ำครึโบราณเล็กน้อยจึงมักชอบคนที่ไม่เปรี้ยวจนเข็ดฟัน และไม่เฉยแฉะเหมือนข้าวเหนียวทุเรียน ชอบผู้หญิงที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ และรักสวยรักงามรักธรรมชาติ ไม่เจ้ากี้เจ้าการจนน่ารำคาญดวงคู่จึงมักจะเจอคนรักประเภทที่แสดงความรักกันที่ดวงตามากกว่า จะแหกปากเอ่ยออกมาความรักของหนุ่มวันนี้มักโลเลง่ายเล็กน้อย จึงเปลี่ยนแปลงความพอใจที่เรียกร้อง ในก้นบึ้งหัวใจตลอดเวลาหัวใจสะดุดกับความรักอยู่เนืองนิดแต่รักแท้มักจะอยู่ใกล้ตัว หรือแนบชิดอยู่ใกล้กายแต่ลืมมองเห็นในตอนแรกนั่นเอง ลักษณะเนื้อคู่ หนุ่มวันนี้จะพบรักสักทีก็ต้องมีคนเจรจานำทางเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะ เอื้อนเอ่ยวจีสื่อภาษารักเท่าไรนักเกณฑ์เนื้อคู่จึงถูกชักกระนำจากเพื่อนฝูงแม่เสือแม่ชักอยู่ตลอดเวลา สตรีที่เป็นเกณฑ์คู่อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้วแต่เพิ่งมานึกปิ๊งทีหลังก็ได้ มักนิยมผู้หญิงร่างสันทัดไม่นิยมคนสูงใหญ่หรือเตี้ยเหมือนบอนไซผิวพรรณนั้นไม่ว่าจะขาวเหมือนลูกจีนหรือดำดีเด็ดเหมือนนิโกร ก็ไม่แยแส วันสมพงษ์ของดวงเนื้อคู่หนุ่มวันอาทิตย์หากอยากเจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมกันแล้วละก็ ต้องพยายามที่จะแอบศึกษาวันเกิดของคนรักของตนให้ถ่องแท้วันที่มั่นใจได้ว่าส่งเสริมกับดวงความรัก ของหนุ่มวันอาทิตย์เป็นอย่างมากต้องเป็นสตรีที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสบดีหรือวันศุกร์จึงเป็นดวง ที่ถูกวงล็อกให้เกิดมาเป็นเนื้อคู่ที่สมพงษ์กันชายหนุ่มใดที่ฝากความรักและหัวใจไว้กับหญิงสาววันนี้ แล้วก็รับรองได้ไม่มีวันที่หัวใจจะเป็นหนองอย่างเด็ดขาด วันไม่สมพงษ์ของดวงเนื้อคู่ผู้ชายวันอาทิตย์จะต้องไม่ใจอ่อนแกว่งเท้าหาเสี้ยนหรือแกว่งเท้า หาโลงศพอย่างเด็ดขาดที่จะไปคิดร่วมหอลงเตียงกับสตรีวันที่ไม่สมพงษ์กับดวงคู่เพราะจะขาดดวง ผู้หนุนจุนเจือชะตาได้การตั้งหลักอย่างมั่นคงในดวงคุณก็จะพลอยล้มเจ๊งละลายไปด้วยยิ่งเป็นสตรีที่เกิด วันอาทิตย์แล้วจะร้อนรนวุ่นวายใจยิ่งกว่าตกอยู่ในภูเขาไฟเสียอีกนะครับ ช่วงชีวิตที่เหมาะสมกับดวงคู่การแต่งงานของหนุ่มวันอาทิตย์นี้มีดวงสมพงษ์และกามเทพ เห็นใจสูงจึงมักมีดวงคู่เร็วกว่าวันอื่นๆหนุ่มวันอาทิตย์มักจะได้ลองลิ้มชิมของอร่อยตั้งแต่ช่วงอายุ 21-27 ปีช่วงนี้เป็นช่วงปีที่คู่แต่งงานแล้วมีความสมพงษ์ในดวงดาวเป็นอย่างมากแต่งงานได้เนื้อคู่ ก็เหมาะสมและดวงตั้งหลักสร้างตัวก็เด่นชัดมากหากลช่วงเลยอายุนี้ไป ผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์อุปนิสัยผู้หญิงที่เกิดวันนี้มักมีความปรารถนาในอารมณ์และจิตใจที่เกิดจากอารมณ์ ของบุคคลธรรมดาอาจจะอธิบายได้อย่างเข้าใจได้เด่นชัดก็ตรงที่จุดที่ว่าเป็นคนที่มีความคิดโลดแล่น และรวดเร็วใจร้อนและเจ้าอารมณ์สูงอยู่เหมือนกันบางทีคิดจะทำอะไรก็โลดแล่นก้าวไกลอย่างรวดเร็ว บางทีก็ใจเย็นชาไม่มีอารมณ์อะไรได้เลยก็มีความคิดความอ่านมักจะรุดหน้าและพัฒนาด้วยความฉลาด ที่แตกฉานของตนเองเป็นส่วนใหญ่วัยเด็กเป็นคนที่มีชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในครอบครัวบ้างก็ จนก็รวยได้ทันทีบ้างที่รวยก็ล้มล่มจมได้ทันทีเช่นกันเพราะดวงดาวเกี่ยวกับธาตุนิสัยของตนเองนั้น เป็นดวงดาวที่มีความร้อนรุ่มอยู่บ้างชอบการศึกษาและศาสตร์ร้อนเร้นลับมีความเชื่อและศรัทธาใน อำนาจอันเร้นลับเป็นอย่างมากธาตุของหัวใจเป็นหินจึงมักเป็นคนที่ใจเค็มและช่างประหนีคนหนึ่ง เหมือนกันการงานผู้หญิงที่เกิดวันนี้มักจะมีการงานดีก้าวหน้าได้ด้วยมีผู้ค้ำชูเชิดและอุปถัมภ์ช่วยเหลือและ ดวงของชีวิตการงานเหมาะสำหรับผู้ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับอักษรศิลป์เลขา ประชาสัมพันธ์ก็ดูเหมือนจะเหมาะกับตัวคุณมากเช่นกันดวงดาวของชะตาชีวิตของตัวคุณนั้นมี ดวงมีเกียรติและเส้นทางการงานที่จะได้รับการยอมรับและสรรเสริญในบั้นปลายงานที่เกี่ยวกับ การเป็นเจ้าแม่แชร์หรือเล่นเงินกู้ก็เหมาะพวกประเภทที่ชอบเสี่ยงก็เป็นเรื่องที่น่าท้าทายอย่างมาก เลยทีเดียวเจ้าของกิจการที่เกี่ยวกับอาหารการกินก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ลำบากมากนักสำหรับคุณ งานที่ไม่รุ่งเรืองก็เกี่ยวกับด้านการพัวพันกับธาตุเหล็กเช่นการก่อสร้างก็ไม่รุ่งเรือง เป็นดารานักแสดงจะโด่งดังทีเดียว ความรักผู้หญิงวันนี้มีความพยายามที่จะเอาชนะกับคนที่เธอคิดว่าจะช่วงชิงหรือเข้ายึดหัวใจ จนได้จนบางครั้งดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนที่จะต้องเข้าสู่สนามการประชันความรักกับผู้อื่นอยู่เสมอ ดวงวิถีความผูกพันของความรักจะมีการถูกแย่งชิงคนรักทำให้ผู้หญิงวันนี้ต้องมองความรักเป็นสิ่งที่ ต้องต่อสู้หรือท้าทายยิ่งนักมักมีการมัดอกยึดใจชายคนรักได้อย่างดีชอบผู้ชายที่มีความนุ่มเหมือน แสงโสมมากกว่ารุนแรงหรือซาดิสทั้งการแสดงออกและอารมณ์ความรู้สึกเสน่ห์ของความน่ารัก ที่สามารถมัดใจชายได้ก็ตรงที่คุณมีความแยบยลไม่หุนหันพลันแล่นเกินไปมากนั่นเอง ลักษณะเนื้อคู่ผู้หญิงวันนี้จะเจอคนเป็นเนื้อคู่หรือเข้าร่วมสู่หัวใจของตนเองได้โดยการอยู่ร่วมกัน หรือเครือญาติแนะนำให้นั่นเองบางทีก็มักจะได้รับการผลักดันให้เจอเนื้อคู่ที่เหมือนถูกกลั่นแกล้ง สิ่งไหนที่คุณไม่ชอบสิ่งนั้นกลับเป็นสิ่งที่คนรักคุณชอบกระทำดวงชายในฝันจะต้องเป็นคนที่มีพลังอำนาจ เชื่อมั่นได้ว่าเป็นคนที่เป็นแรงนำคุณได้ต้องเมียงมองหาคนที่ทำงานอยู่ในงานที่เกี่ยวกับราชการ หรืองานประจำและงานเกี่ยวกับด้านการก่อสร้างหรือต่างประเทศจึงจะดีผิวพรรณลักษณะที่เห็นได้ ชัดเจนต้องเป็นคนสูงใหญ่หรือสันทัดผิวค่อนข้างคล้ำดำแดงคนรักจะต้องเป็นคนที่มีวิชาความรู้ ช่วงชีวิตที่เหมาะสมกับดวงคู่ผู้หญิงวันนี้หากว่าคุณคิดจะสละความโสดมุ่งค่าสู่การแต่งงาน ควรที่จะตรึกตรองให้ดีเพราะดวงของคุณยิ่งอายุมากยิ่งมีดวงการมีเนื้อคู่ที่เหมาะสมกับดวงชะตามาก ควรแต่งงานอยู่ในเกณฑ์อายุประมาณ 25-32 ปีช่วงนี้เหมาะสมและพร้อมทุกด้านในด้านการมีคู่ และแต่งงานวันสมพงษ์ของดวงเนื้อคู่เมื่อดวงชะตาของคุณได้พบเจอใครก็ตามที่เห็นว่าชอบพอกันแล้ว คุณควรนัดวันสมพงษ์ของเกณฑ์เนื้อคู่ไว้เป็นหลักดวงจะดีมากดวงความรักของการสมพงษ์ในดวง เนื้อคู่นั้นควรจะเลือกรักผู้ชายที่เกิดวันอังคารและวันพุธ ได้วันเหล่านี้เป็นคนรักก็รักคุณจริงเป็นสามี ก็จะหลงคุณจนลืมไม่ลงก็ว่าได้ดวงแต่งงานกว่าจะตั้งหลักได้ต้องใช้เวลาเล็กน้อยอย่างน้อยหลังจาก แต่งงาน3 ปีขึ้นไปจึงมีฐานะดีได้ วันไม่สมพงษ์ของดวงเนื้อคู่หากวันใดหัวใจของคุณมีปีกแล้วไปติดกับดักซาตานที่เกิดวันอื่นๆที่ไม่ใช่วันเด่นคุณต้องเตรียมจิตใจที่ต้องชอกช้ำและปวดขมองไว้บ้างก็จะดี วันสมพงษ์ของบุตรบริวาร ผู้หญิงวันนี้ถ้ามีดวงของบุตรบริวารควรจะมีบุตรบริวารได้ในเกณฑ์ ที่เหมาะสมกับดวงชะตาดวงของบุตรที่เกิดในวันเสาร์หรือวันอังคาร เพราะดวงบุตรจะเสริมดวงชะตา ของตัวคุณเองเป็นอย่างมากดวงจะรุ่งเรืองเป็นหลักปักฐานะได้ เมื่อมีบุตรได้เกิดในวันเหล่านี้ไว้จะดีมาก ควรจะมีได้ไม่เกิน3คนมากที่สุดเพราะหากมากกว่านี้ดวงชะตาจะตกต่ำได้ และไม่ว่าจะเป็นบุตรชาย หรือบุตรหญิงก็ตามเสริมดวงของคุณมากเหมือนกัน สีสันรสนิยมของการแต่งกาย ผู้หญิงวันอาทิตย์มีพลังและความร้อนแรงเป็นอย่างมากกล่าวอย่าง สรุปได้ว่าดวงของคุณควรที่จะแต่งกายสีที่เสริมชะตาของคุณ มีสีม่วงสีน้ำตาลหรือสีขาวเป็นสีเด่น และนำชัยให้คุณอย่างเด่นชัดมาก